บ โอ้โหไฟ ครับผมขอแนะนำตัวก่อนนะฮะ Bright F9 นะครับเนี่ย อะไรกรี๊ดอะไร อะไรครับ กรี๊ดไบรท์ แหมเปิดตัวบอกพิธีกรว่าคุณชายที่6อายนะเนี่ย ไปบอกเขาทำไม โอ้ คุณชาย วิชเวชใช่ไหม แต่ไม่มีใครเขียนบทให้นะ โอเค ก็วันนี้นะครับผมขอบคุณทาง บูธอะไรนะบูธPet Expo Thailand นะครับผม <laughs> วันนี้นะฮะที่ให้โอกาสไบร์ทมาร้องเพลงในวันนี้นะครับผม สงสัยจะเห็นไบร์ทเป็นคนรักสัตว์นะครับ ที่บ้านก็มีเฉินตัวหนึ่งนะฮะ เป็นหมาพันธุ์ปั๊กครับผม อยากพามางานนี้เหลือเกิน มันไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรเลย อยากพาอบรมสั่งสอนเหลือเกินโอ้โห ก็งานวันนี้นะครับผมสามารถรับชมเดินกันได้ทั้งหมดเลยนะฮะเกี่ยวกับสัตว์ล้วนๆเลย เอาไหนขอเสียงคนรักสัตว์หน่อยได้ไหม เอาขอเสียงคนรักไบร์ทหน่อยได้ไหม โอ้โห เฮ้อดอกหลังนี่ไม่ใช่แล้วเฮ้อ ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วโหไล่แล้วเนี่ย โอเค ก็สำหรับเพลงต่อไปนะครับผม อัปเดตใหม่เลยนะฮะ